โอเคนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมมูนนะฮะ วันนี้จะมาลง บอสโลก ซึ่งเพิ่งเคยลงครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ ต้องดูว่า บอสโลกจะ drop อะไรมั่ง ซึ่งผมอ่านดูนะ มันมีให้ใช้ skill ที่แบบเพิ่ม อ่า ใช้ skill ตามที่มันกำหนด มันจะเพิ่ม damage ให้ skill ความแรงให้ skill ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ผมไม่มี skill สักอย่างเลย ผมก็เลยลงขนาดนี้ ตอนนี้ก็ลงกับพี่ๆน้องๆในกิลด์นะฮะ ดูไม่เคยลงมาก่อนเลย ไม่รู้ว่าให้อะไรมั่งนะ โอเคครับ จะกำหนดเวลาให้ร้อยยี่สิบวินะ ถ้าจำไม่ผิดหรือร้อยห้าสิบนี่แหละ สามนาทีประมาณนั้นนะฮะ ถ้าเราตายในด่านนี้ครับ มันจะเกิดให้อีกอัตโนมัตินะฮะ โดยไม่ต้องกดเกิดนะฮะ เรา cooldown สิบวิ โอเค ถ้าเกิดเรายิงไปแล้ว เวลาหมดนะ เราจะได้รางวัลมาแล้วให้เรากดออกห้องเข้าตีใหม่นะฮะ ซึ่งบอสโลกนี่คือคนช่วยกันตีทั้งเซิร์ฟเลยนะฮะ ผมคิดว่าถ้าบอสแบบ เลือดลดเยอะหรือตาย ทุกคนที่ช่วยกันตีที่ทำ damage ได้เยอะก็น่าจะได้รางวัล เยอะขึ้นนะฮะ ประมาณว่าแบบเออน่าจะมีการจัดอันดับว่าคนนี้ทำ damage เยอะสุด คนนี้ทำ damage เยอะสุดก็ได้ของตามอันดับเหมือน clan เหมือนกิลอะไรมานั้นนะ ผมคิดนะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยลงเนี่ยครั้งแรกเลย ก็จะดูรกๆหน่อยครับ ตอนนี้ก็คนมาแทบเต็มดิสเลยนะ เขามาช่วยกันนั่งตีมาช่วยกันคุย โอเค ไปดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า โอ้แต่ผมก็ทำ damage ได้เยอะเหมือนกันนะ เป็นล้านล้านหก ก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นเนาะ เราก็ ไม่ได้เสียตังค์เยอะขนาดนั้น อืม มีพอใช้ก็พอละ โอเคนะ ปึ๊บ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  หลบนะฮะ หลบง่ายอยู่นะ โอ้ตอนนี้คือ skill กดมั่ว เอ้ามีคนตายกลายเป็นผี <laughs> บอสตัวใหญ่มาก แล้วตัวเราก็เล็กมาก เดินช้า เดิน slow ด้วย ปึ๊บ โอเค ตีต่อไป มันก็ให้ลงได้ อ่า สี่รอบนะฮะ คนเชิญ คนโดนเชิญก็สี่รอบหมดนะฮะ ช่วยกันตี เสียงเพลงแบบบิ้วมากเลย โอ้โห เจ็บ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  โอเคนะ ลองดู เอ้า ลืมดูของรางวัลเลย โอเค ถ้าเป็นอย่างนี้คือให้กดออกห้องเลยนะฮะ โอเค รอให้น้องๆเชิญมาอีก อันนี้ก็รอบสุดท้ายเนาะ ผมลงไปแล้วสองรอบ เดี๋ยวค่อยมาดูรางวัลก่อน แล้วก็อันดับว่าจะได้อะไร อันนี้ที่ผมทำ damage ได้เยอะก็เพราะว่าผมธาตุไฟนะ บอสเป็นธาตุไม้ อ่า สำหรับ อ่า พี่ๆในกิลด์หรือน้องๆเนี่ย ที่ลงด้วยกับผม คือเขาเล่นธาตุอันนี้กันไง ธาตุน้ำเขาก็จะทำ damage ได้น้อยอยู่ แต่สุดท้ายแล้วมองๆแล้วผมว่า damage น่าจะหารกันเหมือนตอนลงบอสกิลนะ โอ้ทำไมหน้าจอผมแดงวะ โอ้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 ต้องถอยก่อน โอ้โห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 หลบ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  เออ เอ้ยอย่าไปอยู่ใต้บอส บอสจะตายไหมเนี่ยลงคนละสี่รอบ โอเคนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายเอ้ยหิว หิวก็หิวไม่ขึ้นนะขนาดมี ผ้าคลุมดูดเลือดมายังเหมือนไม่ช่วยอะไรเลยโอ้ย ยังแบบหิวไม่แรงเฮ้ยอย่าไปอยู่ใต้บอสบิวโอ้โหตายกลายเป็นผีฮะ เงอะฉันกลายเป็นผีแล้ว อ๋อเกมเกม สองหนึ่งเกิดโอเค ไปไปไป บิวที่ผมเอาลงก็เป็นบิวตามที่ผมลงคลิปล่าสุดนะฮะบิวนั่นเลย เลือดบอสมันกี่ล้านวะเนี่ย แต่ดูแล้วบอสก็ถึกเหมือนกันนะ ผมก็ถือว่าทำ damage ได้น้อยมาก โอ้ เออ อันนี้ผมปิดเอฟเฟกต์เพื่อนร่วมทีมไว้นะเพราะว่ามัน มันเอ่อมันบังพวก เอ่อ damage บอสพวก skill บอสที่ปล่อยมานะครับมันหลบไม่ได้ เพื่อนบังหมด skill เพื่อนเอฟเฟกต์เพื่อน โอเค แล้วก็คนที่ถามบิวน้ำนะครับตั้งแต่อ่านมาในกลุ่มของทาง ต่างประเทศนะเขาบอกว่า season หน้าน่าจะมาธาตุน้ำน่าจะแรงเอ้าลืมนั่งดูอีกแล้ว โอเค ไม่ได้เลยไปดูรางวัลกัน รางวัล โอ้ได้ตังค์ หมื่นห้า หมื่นห้า หมื่นห้าโอเครับแล้ว ตัวอย่างรางวัล อ๋อ อันดับกิล เหมือนกันเลย หรือเปล่าอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อรูปห้าวัน โอ้ชิ้นส่วน เตี้ยชาร์จอันดับผมอยู่อันดับยี่สิบแปดว่ะ เฮ้ยใช้ได้อยู่ นักพเนจรอ่ะ เฮ้ยยี่สิบแปดว่ะ <laughs> ตื่นเต้นอะไรวะดิวโอ้ที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยเอฟเอ่อผมเป็นแฟนคลับเขาเนี่ย <laughs> แจ๋วแจ๋ว มิกะฮู มิกะ แรงแรงคนนี้โห เขาเป็นเพื่อนผมอยู่นะผมเห็นถ้าจำไม่ผิด มีใครอีกที่ติดอันดับที่ผมรู้จักนะ อืมไม่มีเลย ดูอันดับคิวสิโหอันดับยี่สิบสาม ว้าว ใช้ได้ใช้ได้ อันดับส่วนตัวอันดับ โอ้โห สามสิบเอ็ด ตกไปอย่างไวอะฮะ เออ ยี่สิบสามนะ ดูรางวัลสิ ตัวอย่างรางวัลอันดับยี่สิบสามได้อะไร หู เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ อันนี้ส่วนตัวนะ เอ้ย เมื่อกี้กิวนะ ดูอันดับยี่สิบสามนี้สิ โอ้โห ก็ใช้ได้เลยครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ มันให้เราไปปรับ skill ด้วย เราดู skill ตามนี้ฮะ อืม อุ้ย ซื้อสิบเพชรเหรอในการเล่นอีก โอ้ โอเค ตอนนี้ผมก็ไม่เหลืออะไรนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็อธิบายประมาณนี้แหละ ผมไม่รู้มาก ครับ เจอกันรอบหน้า บ๊ายบาย